หัวหน้าพรรคเพื่อไทยเผยพรรคตัดสินใจถูกต้องในการจัดตั้งรัฐบาลผสมไม่ต้องรอสิบเดือนยืนยันรัฐบาลเร่งเดินหน้าทำงานเพื่อประชาชน
การเกิด
นางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวว่าในนามหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
ปฏิวัติรัฐประหารสองครั้ง ใช้เวลาไปเกือบสองทศวรรษด้วยกันค่ะ
ยืนยันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของ
ในการจัดตั้งรัฐบาลผสมเมื่อสิบเดือนที่ผ่านมา
ระบบ ราชการที่ใหญ่โตเกินไปค่ะ
เนื่องจากปัญหาปัจจุบันที่หมักหมมไว้หลายอย่าง
ทำให้อึดอัดในการทำงาน
และด้วยโครงสร้างที่ไม่ทันต่อเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป
แล้วก็ไม่พร้อมสำหรับ ปรับตัว
เทคโนโลยีเศรษฐกิจและภัยคุกคามทางความมั่นคงที่พัฒนาไปอย่างรวดเร็วมาก
เราได้ศึกษา วิเคราะห์ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น แล้วก็ปัญหาต่างๆเราก็เห็นแล้วว่าเป็นปัญหาที่ซับซ้อน
รวมถึงภัยต่อเยาวชนของชาติจากยาเสพติด
แล้วก็ยาวนาน
ซึ่งทำให้ประชาชนของชาติอ่อนแอ
ต้องใช้ความรู้ความเข้าใจ
ประชาชนขาดโอกาสในการทำมาหากิน
ตอนนี้ค่ะเรามีทีมงานใหม่เกิดขึ้นในพรรคเพื่อไทยที่เราจะเรียกกันว่า
เศรษฐกิจใต้ดินสูงเป็นประวัติการณ์ พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคการเมืองที่มีประสบการณ์ในการบริหารประเทศมากที่สุด
พี ที พี Academy หรือเพื่อไทย Army Academy นั่นเองค่ะ
และพร้อมจะเดินหน้านโยบายการแก้ไขปัญหาของชาติ
จะเป็นหน่วยงานที่
รวมทั้งการยกระดับเศรษฐกิจให้สังคมไทยในทุกมิติ
สร้างอนาคตให้กับพรรคเพื่อไทยของเรา พี่น้องในที่นี้หลายท่านคง
มั่นใจพรรคเราทำได้และจะทำให้ได้คะแนนเต็มสิบก่อนการเลือกตั้งครั้งหน้า
ดูงานกันบ้างแล้วนะคะแล้วก็ ทราบแล้วว่า เพื่อไทยค่ะเป็นพรรคที่มีประสบการณ์การบริหารมาอย่างยาวนานอิงเชื่อว่าทุกท่านทราบดีอยู่แล้วว่าเราได้เป็นพรรคที่ขึ้นชื่อว่าบริหารงานได้สำเร็จแล้วก็ผลักดันทุกนโยบายให้สำเร็จตามที่เคยได้พูดไว้มากที่สุดของประเทศไทยค่ะ สิบเดือนที่ผ่านมานะคะโดยมีท่านนายกเศรษฐา เป็นการนำในการบริหารรัฐบาลเราได้ศึกษาวิเคราะห์ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น แล้วก็ปัญหาต่างๆเราก็เห็นแล้วว่าเป็นปัญหาที่ซับซ้อนแล้วก็ยาวนานจะต้องใช้ความรู้ความเข้าใจจากทุกภาคฝ่ายในการแก้ปัญหาให้ดีขึ้นค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกกันก่อนหน้านี้นะคะเราเสียเวลาไปแล้วเกือบสองทศวรรษค่ะตอนนี้เราเข้าใจดีค่ะว่าปัญหาทุกอย่างไม่ได้ง่ายแต่เรามั่นใจค่ะว่าเราจะทำมันอย่างเต็มที่แล้วก็มั่นใจว่าเราจะทำให้ได้เต็มสิบแน่นอนค่ะ